มันยืนนิ่งเหรอวะ
มันบอกแล้วมัน AFK
ทำไมมึงไม่ปั่นเครื่องสักทีวะเฮ้ย
AFK จริง AFK จริง
AFK เหี้ยอะไร
แค่
เฮ้ยบล็อกให้หน่อยบล็อกให้หน่อยทีนึง เออบล็อกกู
ก็บอยหน่อยไม่ใช่หรอ
บอกให้บล็อกกันนะ
พี่มอส
บอยหน่อยไม่ใช่หรอบอยหน่อยไม่ใช่หรอมันมานะแข่งปะแข่งปะแข่งปะ
สวย แข่งดิพี่ดูดิของพี่กับผมใครแข็งกว่า
แข่งปะ มาดีมาดีมาดี ไปไปไกลไป
คิวเทคคิวเทคคิว ไปเลยพี่มอสไปเอาพี่มอสไปออกพี่มอสไปออกพี่มอสไปออก
เฮ้ยฆาตกร AFK ปะเนี่ย ไม่ครับไม่ครับไม่ครับอย่าไปเชื่อนะอย่าไปเชื่อนะ
เก๋ฮานาโกะ
<laughs> โซดกึม
เฮียนี่ปล่อยซึม
โซดกึม
โดยเฉพาะเฮียอะไรเอด้าเอสแม่ปิดไมค์แม่งเลยต้องปล่อยเป็นซึม
โซดกึม
โอ้ยพี่มอสหก
มีอะไรอ่ะ
เอ้า
เอามีรูนปล่อยเครื่องรูนปล่อยเครื่อง
ไม่มีเลย
มีรูนปล่อยเครื่อง
ไม่มี
มีลองปล่อยดิ
ไปปล่อยปล่อยก็รู้ดิ
เอา
พี่เดน
จริงมีรูนปล่อยเครื่อง
เลิกยังอะพี่คีน
อืม
พี่เดน มาเถียงอะไรโจ้นี่หว่านะ
มันยืนนิ่งเหรอวะ
มันบอกแล้วมัน AFK
ตัวอะไรอะพี่มอส
มีคนปั่นแตกครับมีคนปั่นแตก
ได้ก็ได้ก็ได้ก็ได้
มีคนปั่นแตก
เอาจริงเอาจริง
ก็ได้
แปลกๆนะแปลกๆนะ
มัน AFK จริงป่ะเนี่ยผมได้ไปเอาผ้าเร็ว
ไม่แต่ทำ ไมมึงไม่ปั่นเครื่องสักทีวะ
AFK จริง AFK จริง
ๆแล้วพี่ทำไมวะ
โอเคขอโทษแล้วกัน
เฮ้ยเจอเส้นไฟแกะ
AFK จริง
เฮ้ย AFK เหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยหมูไอ้เหี้ยเจ้าของด่านเองเลย
เฮ้ยพี่เสร็จเครื่องเสร็จแล้วมันติดอะไรไม่รู้อะ
มันมีเตือนตีของตกเลยนะ
โอเคตีของตก บอกแล้วมัน AFK
เมื่อกี้บอก AFK แม่งวิ่งมาแม่งผมมาผมบินมาตะไกลเลยเหี้ย
อยู่ชั้นล่างปะ
อยู่บนอยู่บน
พี่ผมอยู่ห้องน้ำ
บนอ่ะอ๋อเห็นละ เห็นละ
เว้ยยยูยู
พี่ลงมาห้องน้ำกับผมก็ได้
ใครล่อมาหานี้โอ้
มีคนเดียวครับเล่นคอนเด็นครับเฮ้ยบล็อกให้หน่อยบล็อกให้หน่อยทีนึง
โดนใส่หัวแน่
เออบล็อกกูเดี๋ยว
ก็บอยหน่อยไม่ใช่หรอ
บอกให้บล็อกกันนะ ไอ้ยังมันเข้าใจอะไรผิดแน่ๆเลย
พี่ลงห้องน้ำเดี๋ยวผมไปช่วยพี่ลูกพี่มอสแบบ
บอยหน่อยไม่ใช่หรอบอยหน่อยไม่ใช่หรอฮ
สวย
เฮ้ยทำได้ไงครับเนี่ยทำได้ไงครับเนี่ย
ะบอยหน่อยไม่ใช่หรอ โอเค บอยหน่อยไม่ใช่หรอ
สวย
โหตามกูอีกแล้ว
ติดเครื่องเลยติดเครื่องเลยพี่ไม่ต้องกลัวนะพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาแล้วใครไม่ปั่นวะเนี่ย
ติดได้เลยพี่ไม่ต้องกลั แล้วใครลากมาห้องน้ำ
ไม่ถึงอยู่ข้างบนอยู่ ไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วลุงแอบลุงแอบลุงแอบจะวิ่งมาดิ เรียบร้อยเพื่อนเรียบร้อยเพื่อนกู
โอ้แล้วดึงเลยแล้วดึงเลย
เฮ้ยใครช่วย
แล้วดึงเลยมาดิมาดิ
ผม ผมมีรูทุบผมกำลังจะไปช่วย
เออไม่ มันต้องช่วยแล้วเพราะว่ามันเห็นพี่แล้วไง
ได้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 
เออ
ข้างหลังพี่ข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังอะไร
ข้างๆเนี่ยมีเครื่อง
ไหนอะ พาไปหน่อย
อีกรูนึงพี่
โอ้ มั่วอีกแล้วมั่วอีกแล้ว
ฝ่ายนี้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 ไปปิดฝ่าย
ตามยาวเว้ย
อ๋อประตูมันไม่เปิดใช่ปะ
ใช่
ไม่เอานะ
เฮ้ยทำไมเอ้าเครื่องยังไม่ติดไม่ใช่เหรอทำไมมันนับเวลา
ติดพี่ติดตอนลงเสาพอดีเป๊ะ
ติดแล้วไง
อ๋อโอเคเออ
ติดนี่ถ้าพี่มอดโดนใส่ผมติดเครื่อง
อ่า
จัดเลยพี่จัดเลย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะแอบฆ่าแบบทางอ้อมใช่ไหม
พี่มอสพยาบาลพยาบาลอยู่ห้องน้ำพี่ กับเข็ม แล้วพี่ก็ตั้งเข็มไว้ตรงนั้นนะ
โอ้ยเครื่องเดียวได้เลย
เฮ้ยว่าไป มันมานะแข่งปะแข่งปะแข่งปะ
แข็งดิพี่ดูดิของพี่กับผมใครแข็งกว่า
แข่งปะ มาดีมาดีมาดี
พี่ลุงไอ้เชี่ย แม่งเอ้ย ไปแล้วกู
ไอ้เหี้ยพี่โดนวะเนี่ย
โอ้ยแล้วมันมาเลย มันมาเลย
เอา
โตไปป้าไม้เซฟ
พี่แหละพับไม้เซฟ เอเดเอเด
มันได้ยิน
เขาบอกด่านนี้ไม้เยอะจริงเปล่าเขาบอกด่านนี้ไม้เยอะจริงเปล่า
ได้ เดี๋ยวจริง
อ้าว ไม่เอากูเฉย
อย่าบอกนะอย่าบอกแล้วจะพับหมดแมวนะ
ไปเร็วมันไปเร็วมันไปเร็ว กลับมาปะเนี่ย
มันเหมือนตามหลังผมมาเลยวะ
ไม่ตาม
ไม่ตามมันหาใครไม่เจอน่ะ เอ้ามันหลงเหรอหลงได้ไงวะ
กระทืบเครื่องกระทืบเครื่องอยู่
งงหลงแบบงง
อยู่ที่พี่เขาอยู่ที่พี่เขา
อ๋อโอเค
พี่มอสไปพี่มอสลุกเลย
หลงแบบงงๆ
โอ้โหพี่ลุงเบียด
<laughs>
มุดนะที่บล็อกลูกอะ
มีคนล้มมีคนล้มเฮ้ยอย่าหันหน้าเข้าห้องแพงดิ
ได้หันมาใส่หมวกอยู่
ผมช่วยเองผมช่วยเองผมช่วยเอง
เมื่อกี้สองทางแล้วแต่ลูกไม่ยอมเปิด
เกือบได้เกือบได้เกือบได้โทษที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 
พี่ลุงรอดหน่อยพี่ลุงรอดหน่อยพี่ลุงรอดหน่อยรอดหน่อย
เอาพี่เอาพี่เอาพี่มาเลยมาเลยมาเลยช่วยเลยช่วยเลยเอาพี่
กลับมาแน่เลย
เอาไม่เอาไอ้เหี้ยกลับไป
โกรธอะไรกูเนี่ย
ไปถอด
เออ
ไปพี่มันจะวนมัน
ไปเลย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 
ไปปั่นหน่อย
เอาพี่มันเอาพี่เอ้ยไม่เอาเอาอะไรของมันจะเอากูไหมเนี่ย เอามันหลง what
อย่าบอกนะหากู
what
น่าจะหาพี่มอสไปเครื่องนะพี่มอสเครื่องถอดหัว
<laughs> ทำไมมันแค้นอะไรอ่ะ
พี่มอสเจอพี่ปะ
ไม่เจอ
มันแค้นอะไรมันแค้นอะไร
เนี่ยเจอคุยแล้ว
เจอจริงไหม
จริง
ปั่นอยู่ไหนครับปั่นอยู่ไหนครับ
เดี๋ยวไปบล็อก
มัน
ชั้นล่างปะ
ชั้นล่าง ชั้นล่างล่าง
99 ไหมพี่มอส99ปะ เอาปะ
ปั่นเลย
โอเคเดี๋ยวไปช่วย
ตรงมาตรงมา
โอเคติดเลยพี่
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ขวาขวาขวา
ติดเลยติดเลย
ครับผม
เดี๋ยวผมไปปั๊มเก็บให้พี่มอส
เข็มเท่านั้นนะกูออกประตูไม่ได้ดีเฮีย
ออกหลุมไง
เออออกหลุมไงใช่
โอ้โหเครื่องกูจะถึง
เออ
เออ ไป เฮ้ยติดอะไรอะเวลาติดเครื่อง
เอ เอ
มันติดสถานะอะไรอะเป็นแดง
ไม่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 พี่มันแค่เครื่องเสร็จเครื่องเสร็จ
ๆอ๋อเครื่องเสร็จเฉยๆ ประตูอยู่ไหนวะ
พี่มอสอยู่ไหนเดี๋ยวไปปั๊มให้บอสได้ยืนหน่อย
อ๋อประตูอยู่นี่
เปิดตู้สองบานเลย เปิดเลยเปิดเลย พี่มอสอยู่ไหนบอกชื่อมา
อยู่ในใจเสมอ
ตายหาซะ
อยู่ในใจ
ผมเหมือนผมจะโดนเลยว่ะ
อยู่ในใจ
ชินเหน
เขาบอกว่า ด่านนี้ไม้เยอะใช่ไหมเดี๋ยวขอเลยไปแผ่นหนึ่ง ด่านนี้ไม้เยอะใช่ไหม
เขาบอกด่านนี้โดนเด็กขับบ่อยใช่ไหม
ไม่เอาผมว่ะไม่เอาผมว่ะ
มาดิมาเอากูดิมาดิไอ้เหี้ย
มันเอากายมันเอากายไม่เอาพี่
วนพัง
เดี๋ยวพี่เปิดตู้ให้พี่เปิดตู้ให้
ได้พี่
ครับผม
โดนทีนึง โอ้ยเหี้ยเข็มตกชิบหาย
เรียบร้อยมันมีตีของตกไง
พี่มอสเสร็จยัง
เหี้ยเด็กขับกูอีกแล้ว
เออ <coughs> กายกายใกล้เสร็จแล้วกาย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 พับไม้สตันหน้าหนึ่งทีแล้วเดินมาเลย พับไม้ตันหน้าหนึ่งทีแล้วเดินมาเลย
ได้เฮ้ยพี่ เอาพี่จัดเลย
เร็ว
แล้วกูอะ
ไปไปกายไป
ฮิวเทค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 ฮิวฮิวฮิว
ออกไม่ได้แล้วอยู่ข้างบน
เหี้ยออกได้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 มันไม่ติดตีอะพี่ มันไม่ติดตี มันไม่ติดตีเอาสองเลยพี่เอา
โอ้ยมันเดินผิดมุมเนี่ย
ไปเลยพี่มอสไปเอาพี่มอสไปออกพี่มอสไปออกพี่มอสไปออกไปออก เอ้ยพี่มอส
อ้าววางงี้ก็เรียบร้อยดีวางงี้ก็เรียบร้อยดีเอาวางงี้ก็เรียบร้อยดี
ถ้ามัน
<laughs> เอา
หลุดหมุดหลุดแล้วเนี่ยถ้าบล็อกให้อ่ะ
ไปหลุดหลุด
อ๋อหลุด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 โอเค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 
ออกเลยออกเลยออกเลยพี่มอส
เรียบร้อยวางงี้ก็เรียบร้อย
ไปพี่มอสไปไปไป
เรียบร้อยอะได้อะได้อะได้
ซึมแล้ว
ซึมเล
ถ้าหัวมันไม่แดงคือมันออกได้ใช่ไหมพี่มอส
ย
ไม่ได้ไม่ได้ออกไม่ได้เหมือนกันถ้าหัวไม่ได้ไม่เกี่ยวเว้ยต่อให้หัวไม่แดงแล้ว
เอ้ยแล้วเนี่ยผมออกแล้ว พี่ลุงก็ออกแล้ว
ไม่เว้ย
มันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยว
มันในนี่ ไม่เกี่ยวเว้ย